สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มไอน์สไตน์ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเส้นขนานนะคะ
ไอน์สไต น์
มาฟังสมาชิกในกลุ่มได้เลยค่ะ หนึ่ง. นางสาววิสุดา คงคำบุตร สอง. นางสาวไพรินอารมณ์ สาม. นางสาววสิกาจินดาโชติค่ะ สี่. นางสาวนฤชน จรันวรรณะค่ะ และ ห้า ดิฉัน นางสาวยุพารัตน์เหล่าทองทำหน้าที่พิธีกรค่ะ
ค่ะสำหรับทฤษฎีบทที่สามนะคะ ก็เส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะขนานกัน ก็ต่อเมื่อความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากันค่ะ
ค่ะสำหรับตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เส้นขนานเส้นที่หนึ่งคือ แอล หนึ่ง เส้นที่สองคือ แอล สอง เส้นที่สามคือ แอล สาม นะคะ ถ้า เอ็ม แอล หนึ่ง เท่ากับ วาย หนึ่ง ลบ วาย สอง ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ สอง หรือถ้า เอ็ม แอล สอง เท่ากับ วาย หนึ่ง ลบ วาย สอง ส่วน เอ็กซ์ หนึ่ง ลบ เอ็กซ์ สอง ถ้า เอ็ม แอล หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม แอล สอง แสดงว่า แอล หนึ่ง ขนานกับ แอล สอง หรือถ้า เอ็ม แอล หนึ่ง ไม่เท่ากับ เอ็ม แอล สอง แสดงว่า แอล หนึ่ง ไม่ขนานกับ แอล สอง จึงสรุปได้ว่าถ้าเท่ากันก็จะขนาน แต่ถ้าไม่เท่ากันจะไม่ขนานกัน
ตัวอย่างที่สองจงแสดงว่าเส้นตรงที่ผ่านจุด A สี่กับห้า และ B หนึ่งกับสอง ขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด C สองกับแปด และ D ลบสองกับสี่ วิธีทำความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุด A และ B เท่ากับห้าลบสองส่วนด้วยสี่ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง จุด C และ D เท่ากับแปดลบสี่ส่วนด้วยสองลบลบสองเท่ากับหนึ่ง นั่นคือเส้นตรงที่ผ่านจุด A และ B ขนานกับเส้นตรงที่ผ่านจุด C และ D ข้อสังเกต ถ้าเส้นตรงสองเส้นมีความชันเท่ากัน และมีจุดร่วมกันอยู่หนึ่งจุด แล้วเส้นตรงทั้งสองจะเป็นเส้นเดียวกัน
ตัวอย่างที่สี่นะคะ จุด A คือลบสี่และหนึ่งจุด B คือลบห้าและลบสี่จุด C คือหนึ่งและลบสองและจุด D คือ x และ y เป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C และ D จงหาพิกัดของจุด D วิธีทำจากจุดด้านจากรูปด้าน A D ขนานกับด้าน B C ความชันของด้าน A D จึงต้องเท่ากับความชันของด้าน B C ความชันของด้าน B C เท่ากับลบสี่ลบลบสองส่วนลบห้าลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสามดังนั้น y ลบหนึ่งส่วน c บวกสี่เท่ากับหนึ่งส่วนสามหรือ x ลบสาม y เท่ากับเจ็ดค่ะ ในทำนองเดียวกัน ความชันของด้าน A B และความชันของด้าน C D จึงต้องเท่ากัน ดังนั้นลบสองลบ y ส่วนหนึ่งลบ c เท่ากับห้าส่วนหนึ่งหรือห้าคูณ ห้า x ลบ y เท่ากับเจ็ดจากการแก้สมการทั้งสองจะได้ x เท่ากับสองและ y เท่ากับสามดังนั้นพิกัดของจุด D คือสองและสามค่ะ
ตัวอย่างที่สามจุด A คือลบสี่และหนึ่งจุด B คือลบห้าและลบสี่จุด C คือหนึ่งลบสองและ D คือ x และ y เป็นจุดยอดของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน A B C D จงหาพิกัดของจุด D วิธีทำจากรูปด้าน A D ขนานกับด้าน B C จะได้ว่าความชันของด้าน A D เท่ากับความชันของด้าน B C ความชันของด้าน B C เท่ากับลบสี่ลบลบสองส่วนลบห้าลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนสามความชันของด้าน A D เท่ากับ y ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบลบสี่ดังนั้น y ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบสี่เท่ากับหนึ่งส่วนสามหรือ x ลบสาม y เท่ากับลบเจ็ดในทำนองเดียวกันความชันของด้าน A B และความชันของด้าน C D จะต้องเท่ากันดังนั้นลบสองลบ y ส่วนด้วยหนึ่งลบ x เท่ากับห้าลบห้าส่วนหนึ่งหรือ ห้า x ลบ y เท่ากับเจ็ดจากการแก้ระบบสมการจะได้ x เท่า กับสองและ y เท่ากับสามดังนั้นพิกัดของจุด D คือสองและสาม
ตัวอย่างที่ห้านะคะให้ เอ็ม หนึ่ง เป็นความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุดลบสองกับลบสี่และสามกับสามให้ เอ็ม สอง เป็นความชันของเส้นตรงที่ผ่านจุดหนึ่งกับลบสองและหกกับห้านะคะ วิธีทำนะคะ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับสามบวกสี่ส่วนด้วยสามบวกสองเท่ากับเจ็ดส่วนห้าค่ะ เอ็ม สอง เท่ากับห้าบวกสองส่วนหกลบหนึ่งเท่ากับเจ็ดส่วนห้าดังนั้น เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ เอ็ม สอง ดังนั้นเส้นตรงทั้งสองเส้นขนานกันค่ะ
ค่ะสำหรับสรุปนะคะ งานเรื่องเส้นขนานโดยแบ่งหน้าที่นะคะหนึ่งนางสาววสดาและนางสาวไพลีทำสมุดเล่มเล็กนะคะสองนางสาวนฤชนและนางสาวพิชดาทำตัวตัวอย่างค่ะสามดิฉันนางสาวพิพารัตน์นะคะทำแบบฝึกหัดค่ะ
หาที่พบเขาอุปกรณ์ราคาแพงเครื่องปริ้นระดับเกรดและวิธีแก้ไขปัญหาคือเอาเครื่องมือไปซ่อม
ค่ะสำหรับงานชิ้นนี้พวกเราทุ่มเทมากกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ ใช้เวลาตั้งแต่วันที่ สาม เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ จนมาถึงวันที่ สิบหก เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะกว่าจะได้งานชิ้นนี้มาเราทุ่มเทมากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และทำช่วยกันทำอย่างมีความสามัคคี และก็กว่าจะได้ตัวอย่างแต่ละตัวอย่างมาต้องศึกษาค้นคว้าในเนื้อหาต่างๆกว่าจะเสร็จมาเป็นรูปเล่มก็จนมาถึงทุกวันนี้นะคะสำหรับสรุปได้สั้นๆได้ใจความแต่ก็
As I was a-going on down the road with a tired team and a heavy load, well, I cracked my whip and the leader sprung. I say good day to the wagon tongue. Turkey in the straw, turkey in the hay, turkey in the straw, what do you say? Well, roll him up, twist him up, a high tuck a haul, and hit him up a tune.
ค่ะพวกเรากลุ่ม
I took my time, I never touched. When we danced, you teased me all night. Sugar rush, just give me a taste tonight. Oh girl, you're too much. I'm burning up.
As I was a-going on down the road with a tired team and a heavy load, well, I cracked my whip and the leader sprung. I say good day to the wagon tongue. Turkey in the straw, turkey in the hay, turkey in the straw, what do you say? Well, roll him up, twist him up, a high tuck a haul, and hit him up a tune.
I took my time, I never touched. When we danced, you teased me all night. Sugar rush, just give me a taste tonight. Oh girl, you're too much. I'm burning up.